สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพนะคะ การต้านอนุมูลอิสระนะคะของ ESSENNA กันนี่คือเราเติมน้ำเปล่าลงไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บน้ำเปล่า นะทำการทดลองแสนสนุกกัน นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ แป้งนะคะ แป้งในที่นี้ขอเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วกันนะคะ ลงไปใน นี่เลย แก้วที่สอง นะคะ ปึ๊บ นี่ใส่เยอะๆปึ๊บ นะแก้วที่หนึ่งคือน้ำเปล่านะคะเราจะใส่เบตาดีนลงไปนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะแก้วที่สามก็ใส่ปึ๊บ แก้วที่สองเราจะใส่ลงไปนี่เดี๋ยวเราจะใส่แก้วที่สามเยอะสุดนะคะ ปึ๊บ นะคะ เรามาดูปฏิกิริยากันนะคะ เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้นะคะแก้วที่สองแก้วที่มีแป้งเนี่ยนะคะจะจับตัวเป็นสีน้ำเงินดำๆเห็นใช่ไหมคะอ่าน้ำจะถูกเปลี่ยนสีไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของ ESSENNA กันนะคะว่าเขาช่วยอะไรบ้างนะคะต้านอนุมูลอิสระจริงหรือไม่เราจะฉีกลงไปนะคะ เราจะใส่ดูนะคะแก้วที่ สามค่ะใส่ไปนิดเดียวนะคะ หนึ่งซองนี่มีปริมาณค่อนข้างเยอะเห็นไหมยังเยอะอยู่นะคะ เราจะเห็นเลยว่าเขาทำปฏิกิริยานะคะมาดูกันค่ะ ESSENNA นะคะสเต็มเซลล์จากผลไม้ว้าว เห็นไหมคะตัวนี้นะคะจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะมีค่ามากกว่าวิตามินซีนะคะถึงสี่เท่าเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญนะทำให้นะคะ เซลล์ของเราแข็งแรงด้วยนะคะกินแล้วเพื่อสุขภาพเนาะนะคะวันนี้เรากินหมูเห็ดเป็ดไก่บ้านเราฉีดสารพิษเยอะแยะเลยนะคะไม่รู้จะเป็นสารพิษแบบนี้หรือเปล่าแต่เรากิน ESSENNA ไปเพื่อดูแลเห็นไหมคะเราช่วยนะคะแต่มหัศจรรย์มากกว่านั้นมาดูนะคะว่าเมื่อ ESSENNA นะคะเทลงไปบนแก้วที่มีอนุมูลอิสระแบบนี้นะคะเห็นไหมเราโรยไปนิดเดียวพอ เขาสามารถที่จะช่วยได้หรือเปล่านะคะ นี่มาดูกัน คนนะ ว้าว Amazing มากๆเลยนะคะกับ ESSENNA ค่ะนะคะเด็ดแค่ไหนต้องลองกินนะคะอร่อยมากรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะรสสุดพลังเย้ เลิศเลิศชิคชิค